อันนี้นะคะบรรยากาศจับฉลาก
อยู่แล้ว อยู่ countdown
เขาดาวเขาดาว
Carabao Red Concert
แผนกบาร์บีคิว
Carabao Red Concert พัทยา
อันนี้ของขวัญให้พนักงานจับฉลากนะคะ
ไม่อันนี้อยู่แต่โรงแรม
ไม่ใช่เห็นอะไร
ไม่รู้อยู่แถวไหนไม่รู้ว่า
เคยเดินผ่านไหมตรงศาลไอ้ตรงศาลหลวงพ่อเก่งงามตรงนั้นน่ะพัทยากลางเออ
ไอ้ดวงเธอไปพัทยากลางป่ะ
ไม่ไปไปไม่ไป
อยู่แล้ว
อยู่จ่าจอมเทียน
ไปแล้ว
เห็นอลันน่ะเดินเดินชายหาดอ่ะ
เราได้ไปชายหาดไหม
จะไปไป
ว่ายน้ำชายหาด
คือไม่เฉยๆแต่
ไปชายหาดว่ายน้
รับรู้แต่ไม่เฉย
ำมี
โบหินโบน้อยเห็น
อันนี้เป็นญาติมาจากพัทยา
แต่ไม่ได้พัก
สายวิทยาศาสตร์เนี่ยจะผลมีไหม เน้นอะไรพวกนี้ไหมเออ
เป็นการรวมพี่น้องนะคะ จัดปาร์ตี้ปีใหม่กัน
ใจก็ว่าน่าจะใช่ วันนั้นพักนั้น ไปนั่งชายหาดดีกับ
เชื่อว่ามี แต่ไม่เห็น
ชายหาด3 โมงกว่า 4 โมงขับกลับ แล้วก็ ใจเป็นขนาด
ที่แอมสัมผัสได้ทีนึงใช่ไหมที่ไป อะไรแอมใช่ไหม
ก็ไปนั่งเบียร์
ใช่ไหม เห็นใช่ไหม เจ๊อื่น
อากาศเย็น
ใช่ไหม
หนาวไหม
โอ้ไม่หนาว
ไม่หนาวสบายสบาย
สบาย
สบาย
เย็นสบาย
ชินกับอยู่เมืองนอก
ไม่มีอากาศธรรมดา
ธรรมดา
ไม่หนาว
เมืองนอกมีหิมะตกใช่ไหมล่ะ snow
ที่บ้านไม่มี
ไม่มี
ที่บ้านชายหาด
อ๋อชายหาด
ถามว่างไหมเขาบอกว่าง โทรกับเพื่อนก็เลยไปนั่ง
ชายหาดที่ว่าเป็น
นั่งสักเดียว
จับปูมากินนั่นแหละ
เจ็บนะ
38 degree โอ้อุ่นมาก
เขาเลี้ยงเลยวันนั้น
นี่
เราเบียร์เขาเลี้ยงกินอะไรสั่งเลี้ยง
มี18
ถ้ามีปัญหาเป็นไม่คุยนะ
18
คือถ้าไม่สุดๆอะไม่ต้องคุยกับเจ๊เพราะคือปัญหาเรามีอะไรต้องคิดเยอะ
แต่มันมีจริง
วันนั้นน่ะ
มีจริงนะ
วันนั้นที่เราไปรอเขาแบบ
78 degrees.
ไม่รู้
เราอะอยากเข้า
ตอนนี้เย็บผ้า 25 ไม่หนาว 25 ไม่หนาว คนไทยหนาว
คนไทยหนาว อากาศเย็น
What? What are you doing, darling?
Take picture my husband. Picture my husband. ส่งฟิล์ม
For what?
Send film.
Okay.
Take film to see we have party today.
Yeah.
Yeah,
See Ben?
okay. Yeah, I see everybody now. And she can see how daddy happy. Okay.